ตัวไหนมานะ นู่ตัวกลางมา นั่นแหละ ตัวนั้นเลยค่ะ นี่แหละตัวนี้ลูกตัวกลางนี่ เปิดแล้วเห็นไหมอ่ะ วันนี้ไงคะ วันนี้เอาอะไรไปด้วย เนี่ย เอาขวดไปฝากธนาคารใช่ไหมคะ อ่า อืม ไม่ไปแงะ ไม่ไปแงะ เดี๋ยวมันหลุดระหว่างชั้น ลิฟต์ค้างนะ ไปค่ะ เดินไปเลย go ไหนทางไหน ไปทางซ้าย ซ้ายค่ะ
วิ่งไปโรงเรียน อะไรวิ่งจะไปโรงเรียน คุณครูหน่วยครูบอกมานะ
ตอนนั้นมันมีไอเนี่ยราดแกงด้วย
ไปสิคะ เดินไปเร็วลูก เดินไปเร็วๆ เดินอย่างนี้เมื่อไหร่จะถึงอะ ไปสายนะ ไปสายนะ วิ่งเลยวิ่ง วิ่ง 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 เฮ้ย ไล่จับแล้ว ไล่จับ จับ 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 ระวังล้ม วางชนป้าป้าเขาด้วยลูกยายๆเธอเออ จูงมือกันข้ามถนนด้วย <laughs> อ่ะสวัสดีป้าต่ายด้วยค่ะ
ตอนเย็นมาเอาขนมนะคะ เอาไหมคะ
<laughs>
เอาขนมไหม ตอนเย็น อ๋อมีแล้ว โอ้โห
เอามา อ๋อ อืม เก่งมาก อืม